มาอีกหนึ่งสถานีครับคุณผู้ชมครับใน
ครับ
station ที่ 6 นี้นะครับมีชื่อว่า
หกเหินระทึกครับ
station นี้มันคือทดสอบอะไรครับพี่ยุทธ
เขาจะให้เราขับรถไปบนทางเอียง แล้วก็จะเป็นทางเอียงที่จะสลับจากขวาไปซ้ายซ้ายมาขวา
ฮะ ครับ
ซึ่งสมชื่อก็คือหกเหินระทึกก็หมายความว่าคุณสองจะต้องตกใจตื่นเต้น
โอ้โห
แล้วก็จะดูว่ารถยนต์ผ่านไปได้อย่างไร ในความที่ตื่นเต้นนั้นเนี่ยรถยนต์ก็จะแสดงสมรรถนะได้หลากหลายมาก การขับเข้านะครับ ก็แนะนำว่าให้ชิดลายทางด้านขวาก่อน
ครับ
แล้วก็ไปด้วยความเร็วต่ำ
ครับ
ถ้าช่วงใดที่เครื่องยนต์ให้กำลังแรงสูง ก็เหยียบเบรกช่วยบ้างนะครับ แล้วก็รถยนต์ก็จะปีนไต่ไปอย่างช้าๆ แล้วก็ปลอดภัย เนื่องจากว่าตรงกลางของสถานีครับ จะค่อนข้างลื่น สังเกตครับตอนนี้รถขึ้นไต่ได้รอบเดินเบานะครับ
ครับ
เราไม่ได้เร่งเลยไปกันเนี่ยแบบนี้ได้เลย
โอ้โห
ช่วงที่รถกำลังไต่ขึ้น รถยนต์กำลังเพิ่มองศาความเอียงซ้ายเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ขับไปได้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ยุทธก็จะเปลี่ยนจากเอียงซ้ายไปเป็นเอียงขวารู้สึกได้ใช่ไหมครับว่าล้อลอยพื้น
โอ้โห โอ้โหพี่ยุทธ
รู้สึกได้นะครับ
พี่ยุทธครับโอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ครับกำลัง switching และล้อก็ลอย2ล้อ แล้วก็มาแตะพื้นใหม่แล้วก็ไปเอียงทางด้านขวาบ้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
อุ้ย
ล้อหลังแตะพื้นเบาๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็จะเอียงทางด้านซ้ายใหม่รถก็จะไต่เนินเอียงสูงขึ้นไปอีกครั้งสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดสำคัญที่จังหวะแล้วก็ความแม่นยำด้วยนะครับ
อือหือ
นี่ครับจังหวะที่ล้อหลังตกกระทบลงพื้น
ครับ
ทั้งหมดคือไปได้รอบเดินเบา
ครับ
เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์ตัวใหม่ครับก็คือรหัส 4JJ3 TCX
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตร
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแรงบิดที่มาตั้งแต่ 1,600 รอบถึง 2,600 รอบแต่สำคัญไปกว่านั้นคือแค่รอบเดินเบาเขาก็ให้แรงบิดมาแล้ว
ครับ
ก็เลยทำให้ผ่านแบบง่ายๆ
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมเป็นอะไรที่น่าทึ่งที่สุดเลยจริงๆฮะ
หกเหินระทึกสมชื่อนะครับ
<laughs> สมชื่อจริงๆพี่ยุทธ โอ้โหเอาจริงๆนะในชีวิตประจำวันเราจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ค่อยเจอทางแบบนี้
ไม่ถึงขนาดนี้ครับ
แต่ว่ามันสามารถขนาดนี้ยังผ่านได้ที่ผ่านที่เราที่เจอจริงๆเนี่ยโหยิ่งสบายเลยนะพี่
ครับ อยากบอกคุณสองว่าจริงๆแล้วรถยนต์ทั่วๆไปนะครับสเปคในการเอียงเนี่ยเขาจะเฉลี่ยอยู่ที่ด้านคนขับก็คือเอียงแบบนี้ครับก็คือคนขับอยู่จุดต่ำกว่า
ครับ ครับ ครับ
44 องศา
ครับ
ด้านที่คุณสองนั่งเขาเรียกว่าเอียงซ้ายก็คือได้ 46 องศา
อ่า ครับ
ถ้าเป็น Isuzu V-Cross 4x4 เนี่ย 49 49 องศาทั้งสองข้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือจะไปในทางเอียงได้มากขึ้น
ครับ
ฉันใดฉันนั้นถ้าเกิดขับบนถนนหลวงก็คือเขามีความสามารถในการที่จะควบคุมขณะเข้าโค้งได้ดีขึ้น
อือหือแบบนั้นนั่นเองนะครับโอ้โห
เช่นกัน ใช่ครับ